สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิงร้านขายหม่ำนะครับ ชื่อว่าร้านว่าคุณเติมนะครับ นี่ครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ คุณแม่ครับ ครับ อันนี้ ตัวนี้เขาเอิ้นว่าหม่ำมีหยังครับตัวนี้นี่
อันนี้สิเป็นหม่ำตับจ้ะ
หม่ำตับบ่ครับ มันคือเป็นกลม
ๆ จะเป็นหม่ำตับหม่ำม้ามจ้ะมันมีสามอย่างจ้ะ
โอ้ บ่ มีสามอย่างบ่ครับ นี่คืออย่างที่หนึ่งบ่ครับนี่
จ้า
นี่อย่างที่หนึ่งหม่ำ อันนี้ม้ามกับตับบ่ครับนี่
จ้า
เป็นหยังคือเฮ็ดกลมๆ ครับแบบนี้ครับ มันคือบ่เป็นแบบแท่งๆ คือจังซี่
มันจะเป็นพวกบีจ้ะ
โอ้ บ่ครับ
จ้า
โอ้ นี่แบบนี้ขายจังใดครับ แบบนี้ใหญ่ๆ นี่
500 300 200 150
โอ้ ตัวนี้ 500 300 200 ตัวนี้ 150 บ่ครับนี่
จ้า
หม่ำเนื้อบ่ครับนี่
จ้า หม่ำเนื้อ
หม่ำเนื้องัวเฮาเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ นี่บ่ครับ ชื่อร้านคุณเติม
จ้า
หม่ำสายเดียวนี่บ่ครับ
จ้า
เป็นหยังคือเอิ้นว่าหม่ำสายเดียวครับ
ก็บ่รู้นำเฒ่าแก่
อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นว่าหม่ำสายเดียวเพิ่นน่ะบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บาดนี้ตัวนี้นี่แม่นอีหยังครับตัวนี้นี่
อันนี้จะเป็นเนื้อธรรมดา
อ๋อ นี่เนื้อธรรมดาเนาะตัวนี้
จ้า จะเป็นเนื้ออย่างเดียวอันนี้หม่ำหมู
ตัวนี้หมู หมูบ่ครับ อ๋อ หม่ำหมูเนาะครับเนาะ ตัวนั้น
อันนั้นจะเป็นไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน หม่ำหมูนี่ขายจังไดครับหม่ำหมู
เส้นละ 100
อ๋อ เส้นหนึ่งจังซี่นี่ 100 บาท
แม่น อันนี้ก็ 100 บาท
อ๋อ นี่ก็ 100 บาท
ไส้กรอกอีสานก็ 100 บาท
โอ้ ครับครับ โทษเด้อครับ หม่ำนี่เขากินได้เลยบ่เนี่ย
กินได้เลยค่ะ ถ้าเฮาไปอบไปปิ้งจะอร่อย
มันสิอร่อยกว่าแต่ว่ากินดิบจังซี่ก็ได้บ่ครับ
แม่น ได้อยู่แต่มันได้บ่แซ่บ
มันสิ บ่
แม่น
โอ้
แต่ว่าถ้าอันนี้เนี่ย
แซ่บ
สามารถกินดิบได้
อันนี้แซ่บบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ ตัวนี้เป็นหยังคือว่ากินดิบได้ตัวนี้
เพราะว่าตับกับม้ามเนี่ยเพิ่นสิอบสุกแล้วค่ะ
อ๋อ อบมาสุกแล้วจั่งเอามาเฮ็ดจังซี่บ่ครับ
เพิ่นสิมาผสมกับเนื้อ
โอ้ ครับครับครับ
มันก็เลยสิกินดิบได้
ครับ ตัวนี้ก็กินดิบได้คือกันบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ แม่นแม่น
โอ้ อยู่ทางในนี่มีตับว่าติครับเนี่ย ตับ
มีตับ มีม้าม มีเนื้อจ้ะ
โอ้ ผสมกันเลย 500 บ่ครับตัวนี้
จ้า สิมีสามอย่าง
โอ้ น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาแต่ศรีสะเกษนะครับ ผ่านไปสิไปทางพู้นละจังหวัดเลยมาเห็น เอ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณแม่ครับ
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ครับ นี่ครับ